ฮัลโหลทุกคน วันนี้เรามาเปิดกล่องพร้อมกัน รายการนี้ก็จะสั่งเป็นน้ำตาลดอกมะพร้าว และน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก็คือสั่งเป็น2แบบ ร้านนี้แพ็คมาดีมากเลยนะ ก็คือแพ็คมาแน่นหนาแบบนี้เลย ทุกคนดู นี่ บับเบิ้ลชั้นหนึ่งแล้ว แล้วก็ยังเป็นกล่องอีกชั้นหนึ่งเนาะ อันนี้คือน้ำตาลของดอกมะพร้าว ก็คือทำจากน้ำตาลช่อดอกมะพร้าวนั่นแหละ กรรมวิธีน่าจะเป็นการเอามาเคี่ยวเนาะ จนได้เป็นผงๆแบบเนี้ย น่าจะเป็นการร่อนๆ อันเนี้ยเอามาทานกับชา กาแฟ หรือเอาไว้ปรุงอาหารก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวซื้อแบบนี้มาเพื่อที่จะเอามาชงกินกับกาแฟนะคะ เนี่ย เปิดให้ดูข้างในก็จะเป็นผงกันความชื้นใช่ไหม อันเนี้ยเขาเรียกกันชื้นด้วย มาให้ด้วย แล้วก็น้ำตาลก็จะมีกลิ่นหอมมาก หอมแบบ หอมน้ำตาลมะพร้าวนั่นแหละ <laughs> ทุกคน อันนี้นะ คือดีต่อสุขภาพ มันไม่มีคอเลสเตอรอล อันเนี้ย เหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานหรือกำลังควบคุมน้ำตาลอยู่อะไรประมาณนี้แหละเนาะ แต่ว่าก็ยังติดหวานอยู่ อันเนี้ยแนะนำ ของเขาดี แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว ดูการแพ็คของเขาทุกคน คือแน่นหนาสุดๆ ก็คือกันแตกเต็มที่เลยอะ่ะ หลายชั้นมาก เนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้นะ แพ็กเกจดูน่ารักตะมุตะมิ อันเนี้ยคือซื้อมาเอามาไว้ปรุงอาหารทำกับข้าว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาทำขนมบ้าบิ่น สำคัญเลยขนมบ้าบิ่นคือตัวเองอ่ะชอบกินมาก และเคยลองทำแบบที่ใส่น้ำตาล เคยลองทำแบบที่ใส่น้ำตาลธรรมดา น้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บ มันไม่ได้ กลิ่นและรสชาติมันไม่ได้เลยอ่ะ ตัวขนมแบบ ถ้าเป็นขนมไทยนะ ถ้าเป็นขนมไทย ถ้าขาดน้ำตาลมะพร้าวเนี่ย ความหอมมันก็จะหายไปเลย เนี่ย ที่หลักๆก็คือจะเอามาทำขนมบ้าบิ่นนะตัวเนี้ย คือความหอมมันจะหอมแบบละมุนมาก ส่วนตอนนี้ก็คือเพื่อสุขภาพ แบบตอนเช้าเราก็อยากกินกาแฟ แล้วก็อยากได้พลังงานบ้างนิดหน่อย ก็คือเอาตัวนี้ผสมเข้าไป ก็เป็นน้ำตาลดอกมะพร้าว ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้ทำกับข้าวก็ได้ มันจะเป็นความหวานแบบลึกๆ มันไม่หวานแหละ ไม่หวานเลี่ยน และอีกอย่างมันเป็นธรรมชาติ เพื่อสุขภาพด้วย แนะนำเลย คือควรมีติดบ้านไว้น้ำตาลมะพร้าวอะอันนี้เขารับประกันเลยนะว่าเป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ ไม่ผสมแปะแซ ไม่ผสมน้ำตาลทราย ไม่ผสมอะไรใดๆอ่ะ ก็คือเอาน้ำตาลมะพร้าวมาเคี่ยว ผ่านกรรมวิธีการเคี่ยวความร้อนอะไรของเขาเท่านั้นเอง ประมาณนี้แหละ ทุกคนต้องมี เพื่อสุขภาพมีติดบ้านไว้ไม่เสียหาย เนี่ยเนื้อก็หอมมากเลยนะ กลิ่นมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ไปแล้วทุกคน เดี๋ยวแปะตะกร้าไว้ให้นะ บาย อ๋อ ลืมบอกไปอย่างนึง อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวของสวนเกษตรอัมพวานะ ไปแล้ว